อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงงานผลิตเครื่องเสียงนะฮะ เครื่องเสียง บริษัทนากาชิอุตสาหกรรมนะฮะ ผลิตนี่ผลิตเครื่องเสียง เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะ แล้วก็เครื่องเสียงลำโพงเครื่องเสียงทั่วไปนะฮะ ตั้งแต่สายสายลำโพงยันทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะฮะ มิกเอยไมค์เอยลำโพงเอยแล้วก็ดอกใหญ่ๆอย่างนี้ลำโพงกลางแจ้งนะฮะ มีตั้งแต่ชุดเล็กๆยันชุดแบบโอ้โหอลังการมโหฬาร บ้านช่องเลยนะฮะนะชุดออกงานวัดออกคอนเสิร์ตอันนี้อันนี้เป็นชุด หลายๆคนดูชุด โมโนมาแล้วนะโมโนคืออย่างนี้ต่างกันตรงไหน โมโนคือไม่มีตัวนี้ อ่าผมบังไว้ไม่มีละบังไว้ก็คือมีต่องสองตัวนี้ พันวัตต์ มีแอม เอ็น เค หนึ่งพัน วัตต์กับปี นะ preamp preamp มีช่องเสียบใหม่ ไม่มีตัวนี้นะ ตอนนี้เราจะมาทำเป็นสเตอร์นะอ่ะแล้วต่างกันตรงไหนโมโนสเตอริโอหลายคนยังไม่ไม่เข้าใจ เสียงโมโนเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่ซ้ายขวาเอามารวมกันออกมาทีเดียว นะฮะ นะเสียงโมโนคือพูดง่ายๆคือตอนคุณฟังเพลงอ่ะมันก็จะเป็น ออกมาทีเดียว sub กับกลางแหลมออกมาก้อนเดียว แต่ถ้าเป็นสเตอริโอเนี่ยเคยดูหนังไหมฮะ ตอนเฮลิคอปเตอร์บินอ่ะ นะมันจะมันจะแยกซ้ายขวา บางทีตอนเราฟังเพลงเนี่ยจึ๊กแจ๊กจึ๊กแจ๊กกีตาร์ดังทางนี้ไอ้ดังทางนี้เสียงเบสดังทางนี้ไอ้เครื่องเขย่าจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปดังอยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย ตอนใช้ถ้าเกิดสมมุติเราฟังเพลงโดยใช้หูฟังอ่ะ เราจะเห็นว่าระบบสเตอริโอมันจะแยกทิศทางเสียงมันจะมีมิติของเสียงมากกว่า แต่ระบบโมโนก็คือจะทุ้มหนักแน่นดังไปเลยโมโนก็จะ คือดังเหมือนกันแหละแต่ว่ามันจะมีการมีมิติของทิศทาง บางหลายหลายคนชอบ ต่างกันตรงไหนนะฮะต่างกันนิดหน่อยนะฮะถ้าเป็นโมโน มีชุดนี้ชุดนี้นะก็จะเป็นอันนี้ออก sub อันนี้ออกกลางแหลม หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย อ่าแต่ถ้าเป็นสเตอริโอคุณเพิ่มมาอีกนิดเดียว หนึ่งหมื่น เก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้พร้อมส่งนะฮะนี่ตามบัวชัวร์ติดต่อแอดมินได้เลย นะถ้าสนใจนะฮะ ผมให้เบอร์แอดมินไปก่อนนะนี่นะฮะเบอร์แอดมิน สน ศูนย์ แปดหนึ่ง สองห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งสามเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า กับ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เก้า ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เก้า ห้า สอง สี่ คุณติดต่อแอดมินได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะลองเสียงให้ฟังคลิปนี้เราจะมาให้ดูว่าวิธีการต่อต่อยังไง นะต่อง่ายๆนะคือตอนเราซื้อเครื่องเสียงเนี่ยเขาอันพวกนี้เขาแถมให้นะไม่ต้องกังวลนะ สายก็คือมีสายไมค์ สายสายสัญญาณเนี่ยอย่างนี้ก็คือทั้งหมดสี่เส้น เนาะสี่เส้นเขาแถมมากับชุดมันอยู่แล้ว นะสาย power เขาแถมอยู่แล้วนะอันนี้ไม่พูดถึงสายเนี่ยสายสัญญาณสี่เส้นเนี่ยนะเข้าออกนะเป็นเป็นสเตอร์นะฮะ อันนี้ก็คือสายลำโพง นะ นี่เป็นหัว Speakon นะฮะก็อีกสี่เส้น นะก็คือลำโพงสี่ดอกก็คือสี่เส้น นะอันนี้เขาให้อยู่แล้วความยาวประมาณสองเมตรนะ อันนี้ความยาวมาตรฐานก็ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ เมตรหรือห้าสิบประมาณห้าสิบเซนห้าสิบได้เนาะเกือบเมตรเมตรเมตรเปล่าวะ อ่าเมตรหนึ่งแหละประมาณเมตรหนึ่งความยาวมาตรฐานก็ให้อยู่แล้วอันนี้ให้สองเมตร อันนี้ก็ให้สองเมตร เห็นไหม เนาะมาแต่ถ้าเกิดอยากได้เพิ่มนะอยากได้เพิ่มเนี่ย คุณอยากเอาลำโพงไปตั้งอยู่มุมนู่นมุมนู่นเนี่ยคุณก็สามารถซื้อเพิ่มได้ติดต่อแอดมินนะเขาคิดถูกๆนะเม็ดหนึ่งประมาณสามสิบบาทเองถูกมากนะฮะได้สายเส้นใหญ่ๆเนี่ยมีมอกด้วยนะของนากาชินะฮะ สายเส้นเบอร์เริ่มเลยทองแดงเต็มๆนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน เริ่มจากต่อสัญญาณก่อนเดี๋ยวลำโพงไว้ที่หลังนะ ต่อสัญญาณก่อนสี่เส้นต่อตรงไหนบ้าง นะฮะ pre ตัวนี้คือ preamp preamp ตัวรับสัญญาณนะตัวรับสัญญาณจากมือถือรับจากไมค์รับจากอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเล่นนะเข้ามาก็จะมีซ้ายขวามี sub sub L กับ R นะ sub L อันนี้จะเป็น out L R ก็คือเสียงกลางแหลม นะ โอเคไหมฮะ เราเอาตรงนี้ R นะ R มาเข้า R ของตัวนี้คือแปดร้อยวัตต์นะ ไอตัวล่างคือพันวัตต์อันนี้แปดร้อยวัตต์นะเสียงกลางแหลมแปดร้อยวัตต์พอ นะก็คือมาเข้าที่ช่องนี้ R input ก็คือ B ตัวนี้ นะเห็นไหมฮะ โอเคไหม อันนี้อีกเส้นหนึ่ง L ปึ๊บ ก็มาเข้าช่องนี้ input A หรือ L เหมือนกัน เห็นไหม เรียบร้อย นะ อันนี้คือสัญญาณเข้าแล้วอ่าต่อไป อันนี้สัญญาณ sub sub R ข้างขวา เห็นไหมฮะ มาเข้า sub sub ข้างขวาตรงนี้ input ตรงนี้ input R นะ เข้าตรงนี้ เห็นไหมฮะ โอเคไหม อีกเส้นหนึ่ง sub L ตรงนี้ นะ sub L ปึ๊บ มาเข้า input L ของ sub อันนี้คือพันวัตต์นะ เรียบร้อยสายสัญญาณจบ โอเคไหม นะฮะจบนะ นี่นะคู่นี้อันนี้คู่นี้เป็นกลางแหลมอันนี้คู่นี้เป็น sub นะจบแล้ว โอเคนะ ต่อไปลำโพงนะฮะลำโพง ลำโพง คู่แรก คู่แรกนะตรงนี้ Channel B นี่เหมือนกัน B ตัวนี้ นะเข้าไปที่ R กลางแหลมของ R ตรงนี้ ตรงนี้นะ ตัวไหนก็ได้นะปกติตอนเราต่อโมโนเราจะเอาตรงนี้มาพ่วงกัน ถูกไหมฮะตรงนี้ จะมาพ่วงกับตัวนี้ให้เสียงมันออก เท่ากัน แต่ตัวนี้เราไม่พ่วงแล้วเราจะเอาตัวนี้ ตัวนี้นะรูไหนก็ได้นะจริงๆรูไหนก็ได้นะ มาใส่ที่ L ตัวนี้ เห็นไหมฮะ Channel A เนี่ย A ตรงกัน A Input A Channel A B B ตรงกันเข้ามาตรงนี้ R L โอเคไหม เรียบร้อย นะ ต่อไป อีกสองเส้นนะฮะก็เป็นชุดของซับนะ ชุดของซับก็คือตัวนี้ R อ่าข้างขวาก็ไปลงลำโพงซับด้านขวาทางนี้นะ นี่นะฮะรูไหนก็ได้นะอ่ะผมให้รูนี้ ผมชอบเสียบรูล่างเพราะว่าผมจะได้เห็นรูบนไงรูบนลอยไว้ นี่นะอันนี้อีกชุดหนึ่ง L L นะ เข้านี้นะฮะ ทางซ้ายก็คือ L สับเครื่องเสียงนะ L R L R นะคุณจะคุ้นเคย L R นี้ผมใส่ข้างบนแล้วกัน นะ L ซ้าย R ขวานะ left right แค่นี้เองจบ ต่อเรียบร้อย นะ เรียบร้อยโอเคไหม อย่าลืมนะชุดนี้นิดเดียวเองนะฮะเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะเดี๋ยวให้ดูแคตตาล็อกอีกทีหนึ่ง หมื่นเก้าพันสองร้อย อันนี้ส่งเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งด้วยนะอันนี้คือโบรชัวร์ของนากาชิยังไงติดต่อแอดมินนะฮะ นี่นะโอเคไหม อ่ะ เมื่อกี้เอาตัวนี้ตั้งไว้ตรงนี้ เนาะดูนะผมจะตั้งไว้ตรงกลางตรงนี้ ให้สมาชิกได้เห็นนะตัวนี้และอีกตัวหนึ่งผมติดเผื่อพูดไปด้วยนะ โอเคไหม เนาะ ตั้งไว้ตรงนี้เนาะ อันนี้เราต่อสเตอริโอเรียบร้อยแล้วนะต่อไปเราจะเปิดนะ นี่นะฮะเปิดปรีขึ้นมาแล้วอันนี้ power สอง แปดร้อยวัตต์อันนี้พันวัตต์นะ เปิดเข้าให้ติดแล้วนะ คราวนี้ผมจะเปิดเพลงแล้วนะ เปิดเพลงกับบลูทูธนะในโทรศัพท์ผมนะ นะโทรศัพท์ถูกๆนะฮะไม่เท่าไหร่เปิดแล้วนะ เอาแล้วนะผมจะเอาขึ้นแล้วนะ อ้าวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องเกาะบลูทูธก่อน เปิดฟังก์ชันบลูทูธนะฮะเกาะเรียบร้อย อ่าและเข้าแล้วนะสัญญาณเห็นเห็นไฟนะ ทีมงานเห็นไฟนะสัญญาณเข้าแล้วนะ คราวนี้นะผมจะเอาเสียงกลางแหลมขึ้นก่อนนะก็คือลำโพงแปดร้อยวัตต์ เห็นไหม ซ้ายขวา
แม่นเจ้า สิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดกับคุณใดใด สิว่าส
อันนี้ทางนี้
วงเอวเบย
อ่าเห็นไหมได้สเตอร์เห็นไหมฮะสเตอร์ แยกซ้ายขวา
วาสนา ของอายแน่นา ได้ไหม คน
นะ
ดี สิมีบุญ
เนี่ย อันนี้ทางนี้
บ่นอศาสตร์นี้สิได้บายสี
อันนี้ทางนี้
หลับงา
อ่าเห็นไหมเราจะได้สเตอร์เลย ไป อ่ะ sub นะ sub sub ก็สเตอร์เหมือนกันทางนี้ ทางนี้มาละ ทางนี้ นะอ่าทางนู้น พอดีมันมันตั้งชิดกันนะอาจจะฟังไม่ได้นะแต่จริงๆมันคือออกทางนี้นะ ออกสองข้างพร้อมกัน อ่าเห็นไหมฮะ โอเคนะเอากลางแหลมขึ้นนะสเตอร์นะฮะสเตอร์
ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคน
ย้ายอ่ะ ทางนี้ ดูนี่นะ ย้ายฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะ ย้ายฝั่งนี้ นะ
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี
สองฝั่ง
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยเกิดมาผู้ชายแบบสตรี ส่งเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
จะเห็นได้ว่าจะเห็นได้ว่าเสียงเนี่ยนะฮะมันจะมีทิศทางเนาะมันจะมันจะเคลียร์กว่าเสียงดนตรีหรือเสียงอะไรเนี่ยมันจะเคลียร์กว่าเยอะเลยนะฮะมัน ใช่ไหมทีมงาน มันจะออกเคลียร์มากมันจะออกใสแบบเสียงกีตาร์ตอนโซโล่ตอนอะไรเงี้ยมันจะแบบมีทิศทางเนาะซ้ายขวาชัดเจน เนาะเสียงมันจะเคลียร์กว่าเยอะเลย
ส่งเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่
ถ้าถ้าคุณได้มาฟังจริงๆนะเสียงกลองก็ยังยังรู้เลยนะเสียงกลองที่เป็นพวก snare พวก กลองชุดอะนะมันจะแยกทิศทางเนาะมันจะโป๊ะโป๊ะมันจะเคลียร์มันจะไม่ทึบ
เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้
เนาะ
หรอกนะคน ยุติ การเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมีย นักแม่ยอดยายี
โอ้โห โอ้โห นี่นะฮะ นักดนตรีได้ยินนะโอ้โหพอดีเล่นดนตรีอยู่ด้วยนะฮะตอนเขียนอย่างนี้แล้วมันหยุดไม่อยู่นะมันต้อง นะโอ้โหแม่สาดจริงๆ อ่ามันจริงๆ อ่า โอเคนะฮะ นะพอเนาะชุดนี้นะฮะติดต่อแอดมินนะเดี๋ยวผมให้เบอร์แอดมินไปก่อนนะ สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะอยากได้ตัวไหนเพิ่มหรือยังไงนะเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะให้เบอร์โทรให้เห็นนะอยู่หน้ากล้องเลยนะฮะอ่านะศูนย์ แปด หนึ่งนะฮะสอง ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้านะฮะศูนย์ เก้า สาม หก สี่ สอง เก้า ห้า สอง สี่นะเดี๋ยวผมให้ดูแคตตาล็อกนะชุดนี้คือชุดอะไรนะฮะ ชุดนี้คือชุดตรงนี้นะฮะ นี่ นะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทอ่านี่เก็บเงินปลายทางนะบริการเก็บเงินปลายทาง นะชุดนี้เบสสิบห้ากลางสิบสองนะฮะสองคูณสองนะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าเอ๊ะ ถ้าอยากได้ประหยัดกว่านี้มีไหมเฮ้ยนะอันนี้คือชุดสองคูณสองนะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะฮะติดตามช่องลำโพงนากาชินะแล้วจะได้ดูคลิปต่อไปนะ